เงินเดือน8,600บาทจะได้รับบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับกับซีรีส์บำนาญจากประกันสังคมอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเงินบำนาญจากประกันสังคมหรือเงินบำนาญฉลาภาพนะครับคือเงินกรณีฉลาภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะครับโดย ภูปกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20ของค่าจ้างเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายและจะมีการบวกเพิ่มอีก1 5ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก1 2เดือนนะครับซึ่งจะได้เงินบำนาญชราภาพได้จะต้องจ่ายเงินสมทบครบ180เดือนขึ้นไปนะครับจึงจะได้เงินบำนาญชราภาพสูตรมันจะแบ่งออกเป็น2สูตรง่ายๆสูตรแรกจะเป็นสูตรของกรณีที่จ่ายครบ 180เดือนแบบเป๊ะๆเ,เลยนะครับก็คือเอา20%ไปคูณเงินรายเดือนนะครับเออเงินเฉลี่ย60เดือนสุดท้ายนั่นเองนะครับอันนี้สูงสุดคือ15,000บาทอันนี้เขาตัวอย่างคือคูณ15,000หาร100เท่ากับ3,000บาทนะครับแล้วก็จะมีสูตรคำนวณในส่วนของกรณีถ้าเรามีการส่งเกิน180เดือนเราก็จะได้เพิ่มอีกนะเพราะว่ามันจะมีวงเล็บของการ ได้รับนะครับ1.5จําูณจำนวนปีนะยิ่งจำนวนปียิ่งมากขึ้นเราก็จะได้เงินเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพนะครับทำงานส่งประกันสังคมมา35ปีจำนวน8,600บาทนะครับวิธีการคิดนะครับผมก็จะเอา35ปีนะครับลบ15ปีเพื่อหาจำนวนปีส่วนเกินก่อนนะครับ จะเท่ากับ20ปีนะครับ1.5คูณ20เท่ากับ30นะ30นี้คือ30ที่จะได้เพิ่มขึ้นมา20เดิมบวก30เท่ากับ50 50ของ8,600บาทนะครับเท่ากับ4,300บาทที่จะได้รับตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา30ปีจำนวน8,600บาท 30-15ลบ15เท่ากับ15นะครับ1.5คูณ15เท่ากับ22.5% 20บวก22.5%นะครับเป็น42.5%คูณ8,600บาทหาร100นะครับ42.5%ของ8,600บาทเท่ากับ3,655บาท นั่นเองนะครับที่ต้องหาร100คือให้มันกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับถ้าใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็อเอาแค่ใครกดเครื่องคิดเลขเป็นก็กดได้เลยฮนะทำงานส่งประกันสังคมมา25ปีจำนวน8,600บาทนะครับ25ลบ15เท่ากับ10ปี 1.5คูณ10เท่ากับ15 20บวก15เท่ากับ35นะครับ35%ของ8,600บาทนะครับเท่ากับ3,010บาทที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนั่นเองทำงานส่งประกันสังคมมา20ปีนะครับจำนวน8,600บาทนะครับ ยี่สิลบสเท่ากับหปี1.5ึ่งจุดห้าคูณ5เท่ากับเจ็ดจบวกเจ็เท่ากับยี่สิบของ8,600บาทนะครับเท่ากับ2องพบาทนะครับที่จะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา15ปีจำนวน8,600บาทนะครับ20%ของ8,600บาท เท่ากับเท่ากับ1,720บบาทจะเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตนี่คือตารางนะครับอื่นๆในกรณีที่เราส่งเงินประกันสังคมนะครับปีอื่นๆเราก็จะได้รับบำนาญตามตารางนี้หลายท่านอาจจะบอกว่าตารางนั้นถูกต้องหรือเปล่าตารางนี้คิดตามหลักการที่ประกันสังคมให้สูตรเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปตามนี้นะครับต้องบอกก่อนมันเป็นไปตามนี้คุณส่งจริง ตามนี้ไม่ใช่ตามที่คุณคิดเองนะครับตามที่ตามที่คุณส่งจริงๆเลยเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้แน่นอนนะเพราะนี้มันคิดตามประกันสังคมอ่ะไม่ได้คิดเองเออเองนะครับส่งประกันสังคมมา35ปีได้รับบำนาญ4,300บาทส่งประกันสังคมมา34ปีได้รับบำนาญ4 1 7 1บาทส่งประกันสังคมมา33ปีได้รับบำนาญ4,042บาท ส่งประกันสังคมมา33ปีได้รับบำนาญ3,913บาทส่งประกันสังคมมา31ปีได้รับเงินบำนาญ3,784บาทส่งประกันสังคมมา30ปีได้รับเงินบำนาญ3,655บาทส่งประกันสังคมมา29ปีได้รับเงินบำนาญ3,526บาทส่งประกันสังคมมา28ปีได้รับเง <Sydney> ินบำนาญ3,397บาท ส่งประกันสังคมมา27ปีได้รับเงินบำนาญ3,268บาทส่งประกันสังคมมา26ปีได้รับเงินบำนาญ3,139บาท mm. ส่งประกันสังคมมา25ปีจะได้รับเงินบำนาญ3,10 0บาทส่งประกันสังคมมา24ปีได้รับเงินบำนาญ2,881บาทส่งประกันสังคมมา23ปีได้รับเงินบำนาญ2,752บาท ส่งประกันสังคมมา22ปีได้รับเงินบำนาญ2,623บาท <único Liberty Overwatch> ส่งประกันสังคมมา21ปีได้รับเงินบำนาญ2,494บาทส่งประกันสังคมมา20ปีได้รับเงินบำนาญ2,365บาทส่งประกันสังคมมา19ปีได้รับเงินบำนาญ2,236บาทส่งประกันสังคมมา18ปีได้รับเงินบำนาญ2,107บาทส่งประกันสังคม ประกันส่งประกันสังคมมา17ปีได้รับเงินบำนาญ1,978บาทส่งประกันสังคมมา16ปีได้รับเงินบำนาญ1,849บาทส่งประกันสังคมมา15ปีได้รับเงินบำนาญ1,720บาทนะครับนี่คือคนที่เงินเดือนหรือเงินสมสมทบนะครับ8,600บาทซึ่งไอ้8,600บาทไม่ได้คิดจากเงินสมทบ ไม่ได้คิดจากเงินสมทบที่ผ่านมารวมกันแต่คิดจากเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเท่ากับว่าเรามีโอกาสนะครับหลายท่านที่เริ่มเข้ามาศึกษาประกัศสังคมหรือเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้อายุยังน้อยนะครับยังมีเส้นทางการทำงานอีกยาวนานนะครับแม้เงินเดือนจะ8,600บาทแต่อนาคตนะครับช่วงบ้านปลาย อาจจะเงินเดือนสูงขึ้นนะครับแต่หลัก1 5 0 0 0บาทนะครับก็มีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนนะครับเงินบํานาญที่จะได้รับมากยิ่งขึ้นนะครับตามเงินเดือนตามเงินสมทบนะบเพราะว่าช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาเอายึดหลักเงินสมทบ60เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นั่นหมายความว่าในช่วง60เดือนสุดท้ายของความเป็นผู้กันตนสิ้นสุดลงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะสร้างนะครับสร้างจำนวนตัวคูณของเงินสมทบที่มากขึ้นเนี่ยตัวเนี้ยที่มากขึ้นนะครับซึ่งเงินสมทบสูงสุดณนะตอนนี้คือ15,000บาทแล้วก็มีโอกาสอยู่เพราะนั้นก็ลองวางแผนดูนะครับสำหรับใครที่เริ่มเข้ามาแล้วแต่สำหรับคนที่ จะ,ะเกษียณในเร็วๆนี้มันคงคงไม่มีโอกาสไอทำไอนี้ได้แล้วล่ะก็ใช้วิธีการวางแผนและกันว่าเราจะใช้เงินบำนาญตัวนี้นะครับจะอยู่ได้ด้วยเงินบำนาญตัวนี้นะครับหรือเปล่าหรือจะต้องเพิ่มเติมเงินเก็บส่วนอื่นๆก็ลองดูนะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมสามารถติดต่อสอบถามคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวผม มาตอบคำถามให้ดูท่านเอง